โทจิอยู่นี่ เรามาซื้อของกันนี่นามิอยู่นี่ นู่นคุณย่าอยู่นู่น นามิเข้าไปลูก ไปเข้าไปเข้าไป เดี๋ยวป้าจะออกรถแล้ว ปิดประตูด้วย โอเคไปกันเลย ป้าโจไปซื้อของที่ไหนเนี่ย มาอยู่นี่มา โทจิ ซื้ออะไรอ่ะน้อง
น้องจะซื้อที่เช็ดลิ้นลูกอ่ะ
ที่เช็ดลิ้น
เนี่ยอันนี้มันน่าจะเช็ดได้นะ แบบไม่ต้องซื้อแบบนั้นบ่อยๆอ่ะ ลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีไหม
ไม่กวนปกติอะกวนนะถ้าเกิดว่าไม่อุ้มอะแต่อยู่บนรถไอ้นี่ไม่กวนเลย
เนี่ยหนูไปนี่เอาบ้าง
นมยีราฟเหรอ น้อง นนไปพาเด็กไปดูนมยีราฟดิ ขึ้นเลยขึ้นเลย
สวัสดีค่ะ ลูกค้าท่านใดทำกุญแจหลุดหาย กรุณาติดต่อที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์
ไปหาที่ให้เด็กหม่ำมุมมัมก่อนปะ มาต่อกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ว้าว
อ๋อพี่เอ็มสั่งมาม่าเหรอ
อันนี้น้อย โอ้โหโอ้โห เป็นจุ่มน้ำแข็งอย่างเดียวเลย คุณย่าไปไหนแล้วเนี่ย ห้องน้ำ
กินผักดูดินามิ กินผักไม่เป็นเหรอ ดูอร่อยนั่นผัก
ได้เยอะนะแม่ใส่ให้เยอะมากก๋วยเตี๋ยว
เออเบอร์กับปิดเต็มเดียว
กินไม่ดู นี่เจ้ามือ
คือกระป๋องไม่ใช่
เขียนเรียบ
แต่ต้องฟ้าเลย